นักศึกษามาฝึกงานเนาะครับเนาะลองเครื่องฉีดรถ ล้างพื้นเนาะครับเนาะ
เฮ้ยฉีดแล้วมันขาวเลย
อืม นี่เนาะครับ เครื่องฉีด
ขาวแล้ว
ฉีดรถ ครับ ล้างมอไซค์ก็มีเนาะครับเนาะ นี่เครื่องน้อยๆนึงเนาะครับ ล้างรถล้างหยังก็มีเนาะครับเนาะ ล้างฟรีมันมาฝึกงาน นะครับ ฉีดฝุ่นหน้าบ้าน ล้างให้ฟรีมันนักศึกษาเพิ่นมาฝึกงาน
เอาไว้นาย ไงน้ำบ้านพี่นะครับ ไงน้ำบ้านพี่ เอาน้ำลงมาน้ำแล้วก็ไฟด้วย
นะครับเนาะ นักศึกษาเข้ามาล้างรถฟรี
ล้างรถเลย
โอ้โหล้างกันทุกคนเลยฟรี เอาไปไหน
นี่ถูกป่ะ
นี่เนาะครับเนาะ มันนี่ฟรีมาเนี่ย <laughs> มามา
เจ๊กเจ๊กมาดิ
เอาถังลงมาก็ได้
แล้วถังถัง
ถังเอาถังลงมา เนาะครับฉีดพื้นฉีดหยังนี่โอ้ยแรงดีเนาะครับ นี่ รถฉีดไปเบิ่งนะ ปรับได้หลายขนาด โอ้ย
มันดูดเลยไหม ร้อยแล้ว ไม่ได้เลยวะ เฮ้ยน้ำ